สวัสดีจ้า ไม่ได้ยินเสียงอาร์ตเกตนานแล้วเนาะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยออกเสียงเลยเนาะอ่ะตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้เรามารีวิว น้องตาเป๋วนะคะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าคุณแม่จะตั้งชื่อน้องอะไรนะคะ เพราะว่าน้องเป็นน้องสั่งทำทั้งตัวนะคะ วันนี้ เรามารีวิวน้องนะคะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะประกอบตัว น้องเต็มตัวนะคะ ถ้าใครอยากชมน้องเต็มตัว สามารถติดตามได้ที่เพจดอสองแปดเก้านะคะ สามารถติดตามเราใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะมีลิงก์กดไปดูได้ที่เพจนะคะ วันนี้เรามาซูมน้องกันนะคะ ว่าน้องตาแป๋วของเราจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ใครอยากรู้ว่าน้องชื่อคิดอะไร หรือข้อมูลอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจดอสองแปดเก้านะจ๊ะ น้องจะเป็นสีรีบอลแท้นะคะ พรีเมียมทั้งตัวเป็นคิดแท้นะคะ ผมเส้นทารกเด็ก น่ารักจิ้มผมสวยงามละเอียดมาก ขนตาฟุ้งฟิ้งมากเลย โอ้ยกดไลค์กดหัวใจรัวๆกันเลยนะคะ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ติดตามหนูได้ที่เพจนะคะ บ๊ายบาย